ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TheBestCH Channel อีกครั้งนะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL อีกครั้งนะครับผม ชื่อยาวเหมือนเดิมนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับผม แล้วก็ สืบเนื่องจากวันนี้เนี่ย เขาได้มีการประกาศว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เจ เอส ที นะ ก็คือปิดปรับปรุงตั้งแต่ ถ้าแปลงเป็นเวลาไทยก็คือ สิบเอ็ดโมงนะ ถึงเที่ยง แล้วก็จะมีอัปเดตทั้งหมด สอง ตัวครับผม มีเป็น อีเวนต์นะ กับอัปเดตหลักนะ ซึ่งในหน้าอัปเดตหลักเนี่ยที่ผมอ่านแล้วผมสนใจคร่าวๆเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ เนี่ย ตัวใหม่ที่เข้ามาเป็น Dragoon Strike นะ กับตัว Murasame Flight Capable Test Type นะ อืม ประมาณนั้น ซึ่ง skill จะเป็นยังไงนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน แล้วก็ ในส่วนของที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Master League Season ศูนย์ครับผม นี่มันจะบอกว่า Master League เนี่ยจะเป็น ที่ที่ผู้เล่นสามารถมาต่อสู้ด้วยกันนะ ผ่านการตี auto นะ อืม แล้วก็ จะได้รับ item นะ เวลาเราเลื่อนขั้น โปรโมท Next League นะ แล้วก็ Event Focus เนี่ย จะโฟกัสที่ความสำเร็จของแต้มสกอร์ที่สูงที่สุดนะ อืม แต่ว่า จะไม่มี ranking นะ ประมาณนั้น คือเหมือนกับว่า เท่าที่เข้าใจคือน่าจะแบบ เน้นเก็บแต้มแบบไม่ได้มี rank หรือเปล่าอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ แต่มันเป็นการแข่งขันระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นนะ แล้วก็ เอ่อ ของรางวัลเนี่ยจะ based on ชนะหรือแพ้นะ แล้วก็ของรางวัลของอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็น เหรียญ Master League นะ เป็น เอ่อ Master League สีเทากับสีทองนะ สีเงินกับสีทอง ซึ่งก็จะแลกเป็นในตัว ตอนแรกก็จะเป็นตัว Up Level Skill เออ แล้วตัวที่สองน่าจะเป็นตัวที่ใช้ปลดล็อก ยู แอล ที นะ อย่างเช่นตัว ไอเนี่ย อย่างผมมี Aquarius ใช่ไหม เออ มันรอตอนนี้รอปลดล็อก ซึ่ง Aquarius ใน ในฐานน่ะ ในตัวที่อัพเนี่ย มันขาดตัวไอ้นี่อยู่เนี่ย ตัว Develop Material ยู อาร์ เนี่ย เพราะงั้นก็น่าจะได้จากกิจกรรมเมื่อกี้นะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ ตัวที่จะมี อัปเดตเข้ามานะ อืม ส่วน อีเวนต์นะ อีเวนต์ก็จะเป็น ชื่อ Overall นะ Armor Form Psycholo Gundam ซึ่งอีเวนต์จะเริ่มวันที่ สิบสาม นะ ก็คือตอนประมาณ สิบโมง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะ ตอนประมาณ กี่โมงวะ เก้าโมงห้าเก้า เออ แล้วก็ เอ่อ ของรางวัลก็จะเป็น Overall Armor Form กับ Psycholo Gundam นะ เป็นสาย Attack กับสาย เอ่อ สายป้องกันนะ Durability เอ่อ ตัว Overall จะเป็น Weapon เป็น Beam Saber นะ หกสิบ มิลลิเมตร Vulcan แกน แล้วก็ Beam Shot Rifle ส่วน Psycholo Gundam จะเป็น Tackle All Round นะ แล้วก็ Psychomu Missile Missile เออ อ่านผิด อ่านผิด เออ แล้วก็ จะปลดล็อกตอนที่ Rank ของตัวละครเราเลเวลห้านะ อืม ก็คือน่าจะเล่นได้หมดแหละ เออ ประมาณนั้น ก็เป็นอีเวนท์ที่จะเข้ามาเนาะ ก็ ถือว่าน่าสนใจนะผม ก็ ในส่วนของ PVP เนี่ย ที่บอกว่าจะเข้ามา แต่ว่าต้องมารอดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ อืม น่าสนใจ เพราะว่าเกมมันตอนนี้มันก็ ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว